บางครั้งเราไม่สามารถออกจากวังวนของวัฏฏะเหล่านี้ได้เพราะความคิดของเราเป็นเหตุ เป็นเหตุให้เราทำ เป็นเหตุให้เราคิด ให้เราพูดหรือกระทำ แต่เราไม่ได้สังเกต เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก จนมันกลายเป็นพลัง เป็นพลังที่ขับขับเคลื่อน จนเป็นการแสดงออกทางกาย ทางวาจา ซึ่งค่อนข้างชัดเจน อย่างเช่น คนที่ชอบโน่น คนที่ชอบโทษโน่นโทษนี่ มองไม่เห็นโทษของการโกหก ก็โทษสิ่งอื่น เพราะเราโกหกเป็นประจำ หรือคนที่ชอบพูดหยาบคาย ก็อ้างเหตุ อ้างผลว่าเพื่อผ่อนคลายบ้าง อะไรบ้าง หรือกับบางคนต้องพูดอย่างนี้ เลยไม่ได้แก้ไข หรือปรับปรุงตัว กลายเป็นว่าเสพคุ้นอยู่บ่อยๆ เลยไม่ได้แก้ไขหรือปรับปรุงมัน มันเกิดจากใจนะ มันไม่ได้เกิดจากข้างนอกอย่างเดียว ถ้าปัจจัยภายในเรามั่นคง ก็ไม่มีปัจจัยภายนอกที่จะไปปรุงแต่งได้ หรือบางคนเคยพูดส่อเสียดเป็นประจำ ก็มักจะโทษโน่นนี่ไปเรื่อย ถ้าเราไม่เท่าทันว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากจิตใจใจ จากจิตใจเรา เรามันหวั่นไหว แปรปรวน ไม่คงที่ เพราะเหตุปัจจัยที่มันมาปรุง เหมือนสังขารมาเป็นปัจจัยปรุง ปรุงไปดีก็เป็นปุญญาภิสังขาร ปรุงไม่ดีก็เป็นอปุญญาภิสังขาร ฉะนั้นสภาวะหรือความคิดปรุงแต่ง ถ้าเราไม่ดูว่าจุดที่มันเกิด มันเกิดที่นี่ เกิดที่ใจมันก็ดับที่ใจ มันเกิดขึ้นภายใน เกิดที่นี่ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดดับ เกิดดับอยู่เสมอ แต่เราก็ไปนึกถึงสิ่งอื่น นึกถึงบุคคลอื่น นึกถึงเหตุปัจจัยอื่นๆ เรานึกอยู่เรื่อย เราคิดอยู่เรื่อย เราหาเหตุผลอยู่เรื่อย แต่เราไปหา จากสิ่งภายนอก เมื่อเราหาจากสิ่งภายนอก เราก็ไม่เท่าทันกับภาวะที่มันกำลังเกิดและกำลังดับอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ที่ตัวเรา
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ